สวัสดีค่ะ แพทย์แผนไทยประยุกต์ทิติรัตน์เจษฎาพงศธรค่ะ แพทย์แผนไทยประจำโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสาน เขตสุขภาพที่ 8 จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้กัญชาในการรักษาโรคมะเร็งค่ะ ค่ะสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ โดยส่วนมากที่มารักษากับโรงพยาบาลก็จะมีโรคมะเร็งตับนะคะ มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้เป็นส่วนมากค่ะ ซึ่งการวินิจฉัยนะคะก็จะมีการวินิจฉัยมาแล้วโดยแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ หรือว่าการอัลตราซาวด์เอ็กซเรย์มานะคะ การใช้กัญชาในการรักษาโรคมะเร็งนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ทางเลือกหลักนะคะ ซึ่งผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยก็จะมีอาการนอนไม่หลับ หรือว่าเบื่ออาหาร น้ำหนักลดนะคะ หรืออาการป่วยหรือเจ็บตามโรคที่เป็นร่วมด้วยนะคะ การที่ใช้น้ำมันกัญชาก็จะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็หลังจากที่คนไข้ทำคีโมนะคะ ก็อาจจะมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียนะคะคลื่นไส้อาเจียนก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน การใช้น้ำมันกัญชาเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้มะเร็งดีขึ้นค่ะ โรงพยาบาลของเรานะคะจะมีการจ่ายน้ำมันกัญชาตำรับหมอเดชานะคะ ให้กับคนไข้ ที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ โดยโรงพยาบาลของเรามีทั้งหมด 2 ขนาดค่ะ ก็คือขวดเล็ก 5 มิลลิลิตร กับขวดใหญ่ 10 มิลลิลิตรนะคะ สำหรับการจ่ายยาให้คนไข้ทานนะคะ ก็จะเริ่มจ่ายจากขนาดหยดที่น้อยก่อนนะคะ ตั้งแต่ 1 หยดเป็นต้นไปนะคะ เนื่องจากว่าร่างกายของคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยมีความอ่อนแอมาก อาจจะเกิดอาการผลข้างเคียงจากการใช้ยาได้หรือมีอาการเมาได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์ด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ในการปรับขนาดยาขึ้นเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการแนะนำคนไข้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวนะคะ การเลือกรับประทานอาหาร หรือการใช้ธรรมานามัยนะคะ เข้ามาอาจจะเป็นการฝึกจิตฝึกสมาธิเพื่อที่คนไข้จะได้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ร่างกายจะได้แข็งแรงตามไปด้วยค่ะ สำหรับคนไข้ที่สนใจเข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลนะคะ สามารถเข้ามาได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ หยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ เปิดบริการ 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะคะ ปิดรับคนไข้รอบสุดท้าย 15:30 น.นะคะ วันนี้หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ